สวัสดีครับพบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงนะครับผม อรุณสวัสดิ์ตอนเช้ากับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมแล้วก็หวัดดีว่าเช้ากับ เอฟ ซี ชาวใต้ทุกคนนะครับผม วันนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งวันนะครับหลังจากที่ฝนตกเมื่อวานตอนเย็นนะครับ นี่เช้ามากับบรรยากาศนี่ครับผม บรรยากาศอึมครึมน่าจะตก ไม่ร้อนครับ พอใกล้กลับเลย อืม ครับ นี่ เดี๋ยวก็พาดีๆออกมาหลังบ้านเนาะเพราะว่าหน้าบ้าน ทั้งหมู่อ้วนทั้งไรนะครับแล้วก็คนเยอะตะกี้เนาะ เลยต้องพาเดินมาเล่นหลังบ้านต้องแยกกันครับหมู่อ้วนให้ป้านางพาไป ให้แม่เขาพาไปนะ เดี๋ยวเห็นเชอรี่เดินมาแล้วครับผม เห็นไหมครับ เอฟ ซี ตัวนี้เจโดครับ นี่นะ เจโดก็ว่วงทิ้นครับ ว่วงของกินด้วยเลยครับ เดี๋ยวต้องให้ป้านางจัดการ นี่ครับพวกหมอลำนะครับเมื่อคืนเนาะนี่ครับกำลังทยอยเดินทางกลับแล้วนะครับเช้านี้ นี่ครับ อืมครับ เมื่อคืนในโรงเรียนน้องกูน่าจะเป็นระเบียบวาทศิลป์นะครับผม กับน้องอุ๋งอิงและการให้กำลังใจนะครับ ก็สี่ทุ่มห้าทุ่มลุงเดียยังไม่ได้ยินเสียงดนตรีนะครับผมหรือ ไม่ไม่พอหรือแบบไหนแบบ ก็ไม่เข้าใจครับผมจนว่าลุงเดียหลับไปเที่ยงคืนแล้วก็ ก็ยังไม่ได้ยินก็ตอนที่ว่าสักสามทุ่มที่ว่าลุงเดียอ่า เอาคลิปมา เอฟ ซี ดูนะ เกี่ยวกับเอ่อดรสมพงษ์เกี่ยวกับ เสียโด ที่ว่าต้องเฝ้านะครับกลัวมันออกนะครับแต่มันไม่ออกแล้วครับเพราะว่าฝนตกไม่เยอะครับผม ก็ยังไม่ได้ยินเสียง ดนตรีนะครับแต่มีแต่ได้ยินเสียงโกชกปาก ก็ไม่รู้เล่นตอนไหนครับผมก็หลับไปครับ ก็ไม่ได้ยินเสียงดนตรี ก็ได้ลูกชายขี่รถออกไปหาซื้อได้กินของกินแล้วก็ไม่มีครับผมมีแต่ลูกจินเป็นส่วนมากลูกชายบอก เมื่อคืนเป็นจังไดพ่อใหญ่เห็นเที่ยงคืนแล้วยังไม่ได้ยินเสียงดนตรี ไฟไม่พอหรือยังไง ผมเห็นเที่ยงคืนแล้วยังไม่ได้ยินเสียงดนตรี หมอลำ อ่า หรือว่าเสียงมันเบาครับผม เสียงมันเบาตรงเต้ครับผม มามาดีๆมานี่มา ดีๆมาเร็ว ถ้าเสียงเบาก็มันไม่น่าเบานะ เพราะว่าตอน เช้าน้อยนะครับน้องอุ๋งอิงวันที่สิบสองมันก็ ดัง มาถึงบ้านเลยครับเพราะมันไม่ได้ห่างกันมากมายนักหน้าครับ นี่คนก็เริ่มทยอยเดินทางกันกลับแล้วนะครับเมื่อคืนต้องใช้ยันสว่างครับผม ยันว่างยันว่าง ส่วนน้องอุ๋งอิงของเราก็ มาถึงประมาณสักตี สี่ตีห้านะครับ ก็ นั่งปักให้นึงอ้ายเหนื่อยได้กันกะอ้าได้รองตองกะ ตีรับตีนอนปักป้อนกันนะครับ พวกพอหักโอ้ เสียนนท์ได้ก็ไปกลับเรียบร้อยแล้วนะครับไปหาตีพงตีปักนะครับหาได้กินรองตองนั่งคุยนั่งง่ายเมื่อยกันนะครับ เช้าเช้ากับบรรยากาศ ระเบียบวัฒนศิลป์เมื่อคืน คืนนี้น้องก็ยังเล่นที่ปรางกูนะครับ เออไม่ใช่ปรางกูกับตีซี่เกตนะครับผม ตัวตีครับ เดี๋ยวตีตรงไหนเดี๋ยว อัปเดตให้ดูอีกทีครับผม เด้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  คืนนี้ก็ที่ศรีสะเกษเหมือนเดิม นี่บางคนก็มามอเตอร์ไซค์นะครับดีนะครับเมื่อคืนฝนไม่ตก แต่อุทุมพรไม่ตกเลยครับผม แต่บ้านเราน้องคูก็ดีอย่างนึงครับผมมันตกตอนเย็นนะครับแล้วก็ไม่ตก แต่แสดงว่าเสียงดนตรีเบาคอยจังครับผม ถึงกันที่ว่า ไม่ได้ไกลเลยนังหน้านะครับจากที่นี้ ก็ยังไม่ได้ยิน นี่ทุกคนก็แยกย้ายกันพักผ่อนแล้วนะ ที่หลับที่นอนเนาะ นี่ นู่นกับแม่ก็ น้ำเลย อะน้ำเหมอ ทำพอได้ทำไม่มองน้อย ทำนักเลง อย่าชวนไปเที่ยวนะ มู นักเลงจังนะทำพอได้จังนะทำไม่มองนะทำไม่สนนะ เออ ได้ ได้ มู มู นักเลงจังนึงทำพอได้นะเออจำไว้นะจำไว้นะ ดูกับไม่สนลุงเดียเลยกับเดินแบบไม่สนอันมาแนมอันมามองไปพางตาทีนึง แม่ก็พาไปครับ แม่ก็พาไปไงเขา นักเลงไส้เลยครับผม ไปเที่ยวดีกว่า <laughs> เด้เด้ นี่ครับผม โอ้มาเบิ่งหมอลำน้องกูครับทยอยเดินทางกลับกันไล่กันนะครับผมเช้านี้ เด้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  นี่ นี่ เด้เด้ มาเร็วมาเด้เด้ มองมองครับ มองนักเลงโตทำไม่สนใจเราน้อย อ่า ขี้โกง <laughs> ได้ อย่ามาโอ้ดีดีมาเร็วมาดีดี โอ้เด้เด้ ฮ่า นักเลงโตใส่เรา มานี่มาดีดีไม่วิ่ง ดีดี โอ้ อ้าย กลัวรถกับไม่ใจได้วิ่งไม่สนใจรถเลย อ่าเดี๋ยวแหละเดี๋ยวแหละ ดื้อ
นั่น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 
อืม อืม ดิเอาเอาดึงน้องเอาไป อ่าไม่ดึงออกไป อ่าเอาเลยสามคนเอาเอา อ่าเอาเอากันไปอ่า อ่า อ่า พอพอพอ นี่นี่ ตัวตีนะครับผม เอฟ ซี ตีเสียงดังตะกี้เด็กดีๆนะเขาไม่ยึดเลยครับผมเขาเห็นหมูวนก็วิ่ง ก็มาจากหลังบ้านครับลุงเดียปล่อยเล่นกับเสียโดอยู่หลังบ้าน แต่ก็อยู่ๆมาเสียโดปามาหน้าบ้าน เฮ้ย แล้วก็พอเห็นหมูวนลุงเดียเรียกไม่ยึดคำเดียวครับผมขนาด ตะโกนเสียงดังไม่จะได้กับรถวิ่งมาจ้องกันครับตะกี้ นี่ครับถึงปล่อยน้องไม่ไม่ได้เนาะ อย่างที่ เอฟ ซี ว่าเออไม่ปล่อยน้องบางอะไรบางนะ เนี่ยครับดูเอาเองครับ ไปเครื่องขนแล้วไปไป พอก่อนไปไป มา ไปเข้าไปไป ไม่ดูรถเลย หืม มีทิศฝนตกอีกนะครับ เดี๋ยวลงพาดีๆจากบริเวณก้อนกับรถมาร์ก นั่นตัววิ่งเล่นกับนานุ่นน้องยังไม่รู้เรื่องนะครับ เอากับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเดี๋ยวกดข้ามโฆษณานะครับผม กำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะ ให้กับทีมหลังบ้านนะครับผม ตอนนี้ทุกคนก็ได้พักผ่อนมาได้กันเรียบร้อยแล้วนะอากาศก็ดีครับผม ไม่ร้อนแน่วันนี้มีครึมๆนะครับ ครึมฝนได้ดีเจ้าๆตกมาสักตุ้มครับ ตกมาสักห้าก็คือไม่ร้อนแน่นอน สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผม ฝากติดตามจองลงเดียนะครับทีมหลังบ้านทุกคนด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม